ดาวอาทิตย์ยกย้ายเป็นเกษตราธิบดี ราศีกลับสู่บัลลังก์ วันที่ 17 สิงหาคมครับเวลา 20:46 น.ครับดาว อาทิตย์ครับจะยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ครับเข้าหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ที่สำคัญครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดี แปลว่าความมั่นคงมั่นคง ใครบ้างนะครับที่จะมีความโดดเด่นหลังจากดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วดาวพระอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ครับเป็นการทิ้งทวนในรอบปีนี้เลยนะครับเพราะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด นะครับและหลังจากนี้ก็ไปเจอตำแหน่งที่ดี แบบนี้อีกปีหน้า นะครับนั่นแสดงเห็นว่าครับนี่เป็นช่วงโอกาสทองเป็นช่วงห้วงเวลาที่ดีที่สุดสิ่งที่ผ่านมาครับถูกหลอกถูกโกงโดนแทงข้างหลังชีวิตไม่มีความเป็นธรรม ไม่เป็นไรครับเสียแล้วเสียไปนะฮะเดินหน้าลูกเดียวหมดหนี้สินครับชีวิตจะเริ่มฟื้นตัวจากตกต่ำจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง การงานของคุณจะมีความก้าวหน้ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ เงินไหลมาเทมา เตรียมรับโชคใหญ่ทั้งหมด6ราศีนี้ครับได้แก่พฤษภสิงห์กรกฎพิจิกธนูตุล นะครับเรียกได้ว่า6ราศีนี้ครับเป็นจังหวะเขาเรียกว่าสุดปังเลยนะ นะครับที่ถือได้ว่าเป็นจังหวะโอกาสดวงที่ดี นะครับที่ติดชาร์ตนะครับมีความโดดเด่นหลังจากดาวพระอาทิตย์ย้ายและเราก็จะมาเจาะลึกกันนะครับในแต่ละราศีทั้งหมด6ราศีดาวพระอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ครับส่งผลและโดดเด่นเรื่องไหนบ้าง นะครับราศีแรกครับคือราศีสิงห์หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์ครับดวงของคนราศีสิงห์เนี่ยแน่นอนครับ เต็งหนึ่งนะฮะแน่นอนทวงบัลลังก์แชมป์เป็นราศีแน่นอนเพราะว่าดาวพระอาทิตย์ครับโคจรเข้าในเรือนตัวเองไง ได้ตำแหน่งที่มีความเข้มแข็ง คนราศีสิงห์ครับในช่วงจังหวะ1เดือนหลังจากนี้นะครับจะมีความก้าวหน้ามั่นคงลงตัวดวงแข็งดวงแรงดวงแกร่งแรงในที่นี่หมายถึงแรงดีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะมาสู้คนราศีสิงห์จะมาแข่งบารมี นะครับจะมาแข่งในเรื่องของดวงวาสนาช่วงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยแน่นอนเพราะคนราศีสิงห์จะเป็น ช่วงเวลาแห่งความสำเร็จช่วงแห่งเวลาแห่งความมงคล เป็นเวลาที่จะคว้าโอกาสดีๆเข้ามานะครับเป็นจังหวะชีวิตที่ถือได้ว่า พุ่งรุ่งแรงในช่วงนี้ครับ สำหรับราศีต่อไปครับคือราศีกรกฎนะคนราศีกรกฎนี่มีดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะซึ่งหมายถึงการเงิน โคจรครั้งนี้ครับได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีนั่นแสดงเห็นว่าครับคนราศีกรกฎการเงินของคุณจะมีความมั่นคงขึ้น ใครที่ติดสะดุดขาดเงินขาดมือจะมีเงินเข้ามาคล่องตัวไหลลื่นแปลว่าการเงินของคุณในช่วงนี้ครับจะไหลลื่นลงตัวมากขึ้น นะครับจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้หยิบจับเงินไหลมาเทมาดั่งสายน้ำเรียกว่าการเงินของคุณจะดีคนที่มีหนี้มีสินก็สามารถปลดล็อกปลดหนี้ได้ นะครับผมตรงนี้ถือว่าการเงินของคุณไปในทิศทางที่ ดีเลยทีเดียวครับและราศีต่อไปครับคือราศีตุลนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีตุลครับดูของคนราศีตุลครับดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวตัวแทนดาวลาภะหรือดาวโชคลาภของคนราศีตุลครับ โคจรครั้งนี้ครับได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากๆเพราะฉะนั้นลาภของคุณเนี่ยจะมีลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตเข้ามาแบบหล่นทับ นะฮะใครที่ชอบเสี่ยงชอบลุ้นครับ ชอบวัดใจนะคุณจะมีเกณฑ์นะครับถูกรางวัลใหญ่สีต่อไปครับคือราศีพิจิกนะดวงของคนราศีพิจิกเนี่ยดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะกัมมะคืองานไงคือกิจกรรมนะครับการทำงานเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ครับงานของคุณเนี่ยจะอีเวนต์เยอะคิวเต็มคิวทอง เป็นจังหวะที่จะทำให้คุณเนี่ยได้รับงานใหญ่ๆ นะครับมีงานเข้ามาแบบ ปังๆรัวๆเลยแต่ว่าดูแล้วแนวโน้มอ่ะจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งใหญ่ๆ ที่เข้ามาให้คนราศีพิจิกนะครับได้ทำได้จับ ได้มีการร่วม ทีมกันเกิดขึ้นถือว่าทิศทางการงานไปในทิศทางที่มีความก้าวหน้ามั่นคง นะครับใครที่ทำธุรกิจกิจการครับก็มีโอกาสเติบโตขยับขยายคนที่ทำงานประจำทำงานราชการก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทิศทางดวงชะตาการงานของคนราศีพิจิกในช่วงนี้นะฮะเป็นไปได้แบบสวยหรูเลยทีเดียวครับ ครับคือราศีธนูนะหรือคนที่เกิดธนูลัคนาธนูครับดวงของคุณครับต้องบอกว่าครับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะ สุภะคือความสำเร็จคือความดีงาม เพราะฉะนั้นเนี่ย คน ราศีธนูเนี่ยคุณจะมีความสำเร็จ นะครับและสุภะเพราะว่าชื่อเสียงผู้ใหญ่ด้วยจะมีคนมา support โดยเฉพาะคนแก่หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนสูงวัยนะครับมาช่วยเหลือนะมีสปอนเซอร์ดีนะเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องการงานมีความก้าวหน้าจะมีชื่อเสียงนะ ในเรื่องของอาชีพในเรื่องของชีวิตนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม นะครับจากที่ ไม่มีชื่อก็จะมีชื่อมีคนรู้จักมากขึ้นนะครับและสุภาพที่แปลว่าทำบุญนะช่วงนี้ถ้าคุณเน้นเรื่องของการทำบุญปฏิบัติธรรม คุณจะมีโอกาสก้าวหน้ารุ่งเรืองในเรื่องของชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานและในเรื่องของความสำเร็จต่างๆที่เข้ามาแบบมหาศาลกันเลยทีเดียวครับ ราศีสุดท้ายครับคือราศีพฤษภครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับ ดวงของคนราศีพฤษภนี่นะครับดาวพระอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุครับโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเกษตราธิบดีครับพันธุนั้นหมายถึงครอบครัวหมายถึงที่ดินหมายถึงบ้านหมายถึงรถคอนโดโฉนดที่ดินอะไรใดๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินขนาดใหญ่ นะดวงของคุณครับจะมีเกณฑ์จะมีเข้ามาใครที่อยากซื้อมาขายไปเรื่องของที่ดินในช่วงจังหวะนี้ครับก็จะทำให้คุณเนี่ยค้าที่ขายที่ได้และได้เงินก้อนใหญ่ สำหรับคนที่จะมีบ้านมีรถนะฮะหรือจะซื้อบ้านซื้อรถ ในเดือนช่วงนี้ครับก็ไปมองฤกษ์งามยามดีเอาไว้นะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเข้ามาเป็นเจ้าของ นะฮะต้องถือได้ว่าคุณจะมีข่าวดีแน่ๆเรื่องของทรัพย์สินขนาดใหญ่ นะครับตรงนี้นะต้องถือได้ว่าดวงของคุณคนราศีพฤษภนะครับจะดีมีความมั่นคงเจริญรุ่งเรืองนะครับใครที่ทำธุรกิจกิจกรรมครอบครัวก็มีโอกาสได้ไปทำไปร่วมกิจกรรมร่วมงานกับ ธุรกิจครอบครัวหรือคนที่ทำสวนทำไร่ทำนานะครับสินค้าภาคเกษตรดวงจะดีแบบ สุดๆในเรื่องของการเงิน นะครับจะมีผลิตภัณฑ์จะมี การแปรรูปหรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับสินค้าของคุณจะขายดีแบบเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวครับ ก็ครบแล้วนะฮะ6ราศีนะครับเอามาให้เพื่อนๆเป็นแนวทางนะถ้ายังไงครับ ก็ติดตามผลงานพี่หมอนะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับ และสุดท้ายครับพี่หมอขออวยพรทั้ง12ราศีทุกๆท่านครับที่ได้ชมคลิปนี้ครับขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีโดยเร็วแบบฉับพลันถ้าใครอยากเป็นเศรษฐีนะครับก็พิมพ์คำว่ารับพรนะครับและอธิษฐานเลยนะครับ ขอให้เป็นจริงกันทุกๆคนครับโชคดีกันทุกๆคนครับ